มา Download และติดตั้งโปรแกรมประชุม Zoom บนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ รวมถึงการสร้าง shortcut ไว้บนเดสก์ท็อปกันด้วย
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็คงจะไม่หนีเรื่องของการ ประชุมต่างๆนะครับ ก็ Zoom ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ถือว่าเข้าถึงได้ดี วันนี้ก็มีคำถามหลายๆ ครั้งมาก็ขออนุญาตนำมาทำวิธีการ Download และติดตั้ง รวมถึงการสร้าง shortcut ในระบบปฏิบัติการ Windows นี่เป็น Windows 10 นะครับ ในสไตล์นายหมอคอมกันนะครับ เริ่มต้นก็ไปที่เบราว์เซอร์กันก่อนเลยดีกว่าผมก็มาที่ Desktop นะครับ Windows M มาที่ Desktop แล้วไปที่เบราว์เซอร์
M มค1 M Microsoft Edge 4 25
Microsoft Edge ดีกว่า ผมชอบใช้ตัวนี้ คุณจะใช้ Google Chrome ก็ได้นะครับ หลังจากนั้น Enter ปั๊บ เข้าไป
New Tab Profile 1 Microsoft Edge Windows App Bar Toolbar Address and Search
แล้วคุณก็ไปที่ Address Bar นะครับ ในกรณีที่ใครอยู่ที่ Address Bar อยู่แล้ว หรือที่อยู่ที่คุณพิมพ์ได้ ใครที่ไม่อยู่กด Alternate D D Delta นะครับนะเขาก็จะมาอยู่ที่ Address Bar อย่างผมเนี่ยนะครับ
ลิงด่วนแฟกคีบุ๊ก
Alternate D ปั๊บ แล้วก็พิมพ์นะครับ เว็บไซต์ zoom.us zoom.us Z Zulu
Z U dot
O Oscar O Oscar M Mike
O O M
dot dot dot
Zoom dot
ก็คือ dot เดียวนะ จุดนะครับ แล้วก็ U Uniform
O N
แล้วก็ S Sierra
S selection review
ก็ zoom.us Enter ปั๊บ เข้าที่เว็บนี้เลยครับ
Loading head http://
ปั๊บแม่
Loading
ก็มีบอกด้วยเลยนะครับ ตอนนี้9นาฬิกามีเสียง เขาเรียกว่า Clock and Calendar เป็น Add-on นะก็ใครที่สนใจวิธีการตั้งค่าก็คุณเกทัชชาเคยแนะนำไปแล้วเนาะอ่ะก็เสริมกันไปด้วยเดี๋ยวใครยังไม่รู้วิธีไป Download เดี๋ยววันไหนทำสื่อชุดนี้อีกทีหนึ่งอ่ะเข้ามาที่ เว็บของ Zoom กันแล้วก็คือ zoom.us นะครับ Control Home ปั๊บ
Clickable Speak Complimentary and
แล้วเราก็ไปที่ heading download กันดีกว่าครับ กด Control Home ไปที่ด้านบนสุดของเว็บนะครับ แล้วกดตัว H Hotel
Main landmark Clickable Slide Introducing Zoom
Slide เหรอ H Hotel อีก
Zoom for you heading level 3
Zoom for you H Hotel อีก
Zoom is ranked number 1 in customer review head
เขาบอกเป็น number one เลยนะ H Hotel อีกครับผม
Clickable Swiper list box list clickable we work
H Hotel อีก
Content info landmark about heading level 2
about ก็คือเกี่ยวกับ Zoom H Hotel อีกครับ
Downloading heading level 2
นี่ เจอแล้วครับ ดาวน์โหลดลิงก์นะครับ ให้พอเจอตรงนี้แล้วกดลูกศรลงมา
List with 8 items visited link meetings client
นี่นะครับ ตัวแรกเลยครับ ที่เขามี 8 item นะครับ Meeting Client นะครับผมZoom Meeting Client ให้คุณอยู่ที่ตัวนี้นะ ฟังอีกทีนึง
Video conferencing cloud out of list list with 8 items visited link meetings client
Meeting Client นะครับ Enter ไปเลยปัง ตรงน
Loading head
ี้
Loading complete download.
เขาจะไปหน้าต่อมานะครับ ก็คือหน้า Download Center ของเขา Control Home ใหม่ครับปั๊บ
Clickable.
แล้วคราวนี้กดตัว H Hotel ไปหาอะไร เดี๋ยวตามกันไป กดตัว H Hotel กันต่อครับ
Download Center Heading Level 1
Download Center H Hotel ต่อ
Zoom Client for Meetings Heading Level 2
Zoom Client for Meeting ตัวนี้นะครับ
Click Heading Level 2 Zoom Client for Meetings.
กดตัว H Hotel จนเจอ Zoom Client for Meeting เสร็จแล้วกดลูกศรลงครับ เพื่อดาวน์โหลดตามระบบปฏิบัติการที่คุณใช้งานอยู่ครับ กดลูกศรลง
The web browser client will download automatically when you start or join your first Zoom meeting.
ครับผม ลูกศรลงต่อ
And is also available for manual download here.
ลูกศรลงครับ
Link download.
ลิงก์ดาวน์โหลด อันนี้จะเป็นในส่วนของ
เวอร์ชัน5.7.5 วงเล็บเปิด 939 วงเล็บปิดวงเล็บเปิด 32 บิตวงเล็บปิด
สำหรับใครที่ใช้ Windows ระบบ 32 บิตนะครับ ตัวนี้ก็ Space Bar ตรงนี้ได้เลย แต่โดยทั่วไปณปัจจุบันก็เป็น Windows 10 นะ หรือเป็น Windows 8 Windows 7 64 บิตก็ตาม ให้กดลูกศรลงมาต่อ
ลิงก์ดาวน์โหลด 64 บิต Zoom Client
นี่นะครับ 64 บิตนะลิงก์ดาวน์โหลด 64 บิต Zoom Client ฟังอีกทีนะ ไม่ใช่ฟังนะ ฟังอีกที
เวอร์ชันลิงก์ดาวน์โหลด 64 บิต Zoom Client
นี่แหละครับ Space Bar ไปที่ลิงก์ดาวน์โหลด 64 บิต Zoom Client Space Bar หรือ Enter ถ้าใครใช้ Google Chrome หรือ Microsoft Edge ค่าปกติคือ
Loading page Downloading Zoom Installer.exe Download complete จุด Press CTRL plus J.
นี่ เขาก็จะดาวน์โหลดให้อัตโนมัติ และไฟล์ก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวไปอยู่ที่ไหนปิดตรงนี้ก่อน
Desktop is my
Windows M มาที่ Desktop
Start Desktop is Microsoft Edge 4 of 20
แล้วก็กดตัว T ไปหา This PC
T T Viewer 22 of T D P C 2 of 25
กดตัว T จนเจอ This PC Enter เข้าไปปั๊บ
D P C
แล้วกดลูกศรลงหาดาวน์โหลด
Desktop 2 Documents Download 4 of 9
นี่ผมเจอลูกศรลงจนเจอดาวน์โหลด Enter เข้าไปครับ
Download items will today ground F pan Zoom Installer.exe not selected 1 of 6.
นี่นะครับ ถ้าตั้งไว้เป็นแบบกรุ๊ปแบบนี้เขาจะเจอตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ zoom installer.exe
Zoom Installer.exe item focus.
กด enter ไปเลยครับ เดี๋ยวเขาจะทำการติดตั้งให้อัตโนมัติ ไม่ต้องกด next ไม่ต้องอะไรเลยครับ ตึ๊ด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 จนเสร็จ แล้วเขาก็จะปิดการติดตั้งไปเรียบร้อย ก็แค่กด enter ที่ zoom installer.exe เท่านั้นเอง รอแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ละเครื่องช้าเร็วต่างกัน บางเครื่องไม่ถึง 10 วิ บางเครื่อง 20 วิ 30 วิ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็กด Alternate F4 ปิดตรงนี้เลย
Desktop is DPC.
เมื่อติดตั้งโปรแกรม Zoom เสร็จ เวลาจะเข้าการใช้งานโปรแกรม Zoom ก็ Windows M กดตัว Z
Z ซอย 58 Z
Z ไม่มี shortcut ครับ ไม่มี shortcut อยู่บนเดสก์ท็อป เราต้องไปสร้างมาเองครับ ก็กด Start Menu
Start Windows Search Windows Search Box Edit Blank Z Zoom App Press right to switch P
แล้วพิมพ์คำ ว่า Z เนี่ย เจอเลยอะถ้าคุณมีโปรแกรมในตัวเครื่องขึ้นต้นด้วยตัว Z ตัวเดียวเนี่ยง่ายเลย เอาใหม่นะครับ กด Start Menu
Start Windows Search Windows Zoom App Press right to
แล้วพิมพ์ตัว Z เนี่ยเขาจะบอก Zoom App เลยนะ หรือถ้าใครไม่เจอกดตัว O อีกที Z O O M เจอ Zoom เนี่ยเขาบอก Zoom App แบบเนี้ย Enter เข้าใช้งานได้เลยปุ๊บปั๊บมาแล้ว
Zoom Cloud Meeting Window
นี่ Zoom Cloud Meeting คุณก็แท็บไปที่
Join Meeting button
Join a Meeting Space Bar เข้าไปแล้ว ก็
Tab bar Join Meeting Window Please enter your meeting ID or personal
ใส่ Meeting ID ได้เลยนะครับตรงนี้ก็ตรงนี้อ่ะ
Join Meeting button
ผมขอปิดก่อน
Desktop list
ผมจะมาสร้าง shortcut ก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะอ่ะหลายคนอยากที่จะ Windows M แล้วกดตัว Z หา Zoom แล้ว Enter เข้าได้เลยนะครับ ก็กด Start Menu
Start Window Search Window Search Box Edit Blank
เรามาสร้าง shortcut กัน อยู่ที่ Search Box แล้วหลังจากกด Start Menu แล้วพิมพ์ตัว ZO Z อย่างเดียวก็ได้
Zoom App Press right to switch preview
นี่ Zoom App แล้วก็กดปุ่ม Application อันนี้ผมใช้ NVDA 2021.1 นะ
Bing Document Bing Context Menu F
ร่วมกับ โปรแกรม PPA ตาทิพย์ Context Menu ขึ้นมาครับ ให้กดลูกศรลง
Run as Administrator not selected 1 box
Run as Administrator ลูกศรลง
Open file location not selected 2 of 5
Open File Location Enter เข้าไปครับ เอาใหม่อีกทีนะ เผื่อบางคน ไม่ทัน
Desktop list Sawyer 50
กด Start Menu
Start Window Search Window Zoom App Press right to sub
แล้วพิมพ์ตัว Z Zoom App นะครับ กดปุ่ม Application
Bing Document Bing
แล้วดังปุ๊ก แล้วกดลูกศรลงหาคำ ว่า
Run as Administrator Open file location not selected 2 of 5
Open File Location Enter เข้าไปปั๊บ เขาจะเปิด
Zoom Window Preview Item View Zoom 2 of 2
หน้าต่างนี้ขึ้นมา แล้วจะอยู่ที่ไอคอน
Zoom this item focus selected 2 of
Zoom ไม่ต้องกดลูกศรไปไหนนะ คุณจะอยู่ที่ Zoom แบบนี้ แล้วกดปุ่ม Application
Context menu
เปิด Context Menu ขึ้นมา ให้กดลูกศรขึ้นขึ้นขึ้นหา Send to Sub Menu หรือจริงๆครับ กดตัว N November เนี่ย พอ Context Menu กดตัว N November เลย
Bluetooth device B
Bluetooth device แล้วลูกศรลง
Compress วงเล็บเปิด C วงเล็บปิด Pro Desktop วงเล็บเปิด
ลูกศรลง
Create Shortcut
Desktop Create Shortcut ตัวนี้ครับ Enter ปุ่ม
Zoom Window Item View
แล้วปิดหน้าต่างนี้เลยครับ
Desktop List Sawyer 58 of 20 Start button
แล้วเราก็ เนี่ยผมแท็บมาที่ Start นะครับ ผม Windows M มาที่ Desktop
Desktop List Sawyer 58 of 26
แล้วผมกดตัว Z
Z Zoom 26 of 26
นี่ เจอแล้วครับ เอาอีกที
Z Sawyer 58 of 26
ผมมี 2 ตัวเนาะก็มี Zoiper แล้วก็
Z Zoom 26 of 26
Windows M มาที่ Desktop กดตัว Z เจอ Zoom แล้ว Enter ปุ๊บ เปิด โปรแกรม
Zoom Cloud Meeting Window
Zoom Cloud Meeting แล้วแท็บไปที่
Join Meeting button
เข้าสู่การประชุมโดยการกด Set Space Bar
Tab Join Meeting Window Please enter your meeting I
ใส่ Meeting ID เลยนะครับ แล้วก็ไปตั้งชื่อ Screen Name แล้วก็จอยได้เลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้การที่พาไปดาวน์โหลดการติดตั้ง Zoom นะครับ แล้วก็ไปใครใช้ 32 บิต โหลด 32 บิตนะของผมใช้ 64 บิต ผมเลยดาวน์โหลด 64 บิตมาแล้วก็ติดตั้งผมไม่ได้พาติดตั้งนะ แต่แค่กด Enter เขาก็ติดตั้งแล้วมา 10 วิก็ติดตั้งเสร็จแล้วแหละแล้วก็พาสอนสร้าง shortcut ด้วยความรู้ดีๆ อย่างนี้นำมาฝากกันนะครับ เล็กๆ น้อยๆ กับบริการหมอคอม 1414 Plus กับผมสิโชควรินันท์ลาไปก่อนแล้วครับผม
หมอคอมรีวิว